การประยุกต์ใช้เครื่องดนตรีเพื่อการประชาสัมพันธ์
ความหมายของดนตรี ดนตรี คือ เสียงและโครงสร้างที่จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ และมีแบบแผนโครงสร้าง เป็นรูปแบบของกิจกรรมเชิงศิลปะของมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับเสียง โดยดนตรีนั้นแสดงออกมาในด้านระดับเสียง จังหวะ และคุณภาพเสียง
ความหมายของการประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์เป็นการสื่อสารจากองค์กรไปสู่สาธารณชน รวมถึงการรับฟังความคิดเห็นและประชามติจากสาธารณชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ภาพลักษณ์ ความรู้ และแก้ไขข้อผิดพลาดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ความหมายของการโฆษณา การโฆษณา คือการชักจูงให้สาธารณชนเกิดความอยากที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ หรือซื้อบริการของบริษัท เช่น การใช้ดนตรีประกอบโฆษณาทางโทรทัศน์ หรือการโฆษณาแฝงสินค้าเข้าไปในบทเพลงหรือมิวสิกวิดีโอ เป็นต้น
การประยุกต์ใช้ดนตรีเพื่อการประชาสัมพันธ์ คือการนำดนตรีมาใช้เพื่อการสื่อสาร ประกอบกับการประชาสัมพันธ์ รวมไปถึงการโฆษณา คือใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือในการโน้มน้าวใจผู้ฟังนั่นเอง ในประเทศไทยได้เริ่มมีการนำดนตรีมาประยุกต์ใช้เพื่อการประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยสมัยนั้นเรียกว่า ตีฆ้องร้องป่าว หรือในปัจจุบันที่เราคุ้นเคยคือคำว่า เสียงตามสาย กล่าวคือดนตรีคือภาษาสากลที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวและอารมณ์ให้แก่ผู้ฟังได้
ลักษณะสำคัญของการประยุกต์ใช้ดนตรีเพื่อการประชาสัมพันธ์ ดนตรีเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาในการสื่อสารทางอารมณ์ ผู้ผลิตเพลงและผู้ที่ชำนาญในการประชาสัมพันธ์ดนตรีเชิงพาณิชย์ จะเข้าใจวิธีการใช้ดนตรีในการสร้างชิ้นส่วนต่าง ๆ ของเพลงที่จะเชื่อมช่องว่างทางอารมณ์ของผู้ชมหรือผู้ฟัง โดยใช้เทคนิคเชิงพาณิชย์ ประโยชน์ของการประยุกต์ใช้ดนตรีเพื่อการประชาสัมพันธ์ พลังของเสียงดนตรีส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของผู้ชมหรือผู้ฟัง ทำให้ผู้ชมหรือผู้ฟังสามารถรับรู้และเข้าใจในโฆษณาไปในทิศทางเดียวกันได้ง่ายมากขึ้น กล่าวคือ ดนตรีมีผลสามารถโน้มน้าวใจให้ผู้ชมหรือผู้ฟังเข้าถึงการประชาสัมพันธ์หรือการโฆษณานั้นมากขึ้น
นี่จะเป็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้ดนตรีเพื่อการประชาสัมพันธ์ค่ะ
โอ้ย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  ใครใครก็ไว้วางใจ ทุกที่ทั่วไทยบอกเลยเข้มข้นหอมมัน จะทำแกงหรือของหวานก็เหมาะกะทิชาวเกาะที่อยู่คู่กันมานาน ก็ใช้ทั้งที่ร้านที่บ้าน เข้มข้นหอมมันหนึ่งในใจคนไทย
แนวทางการนำดนตรีไทยมาประยุกต์ใช้เพื่อการประชาสัมพันธ์
การนำดนตรีไทยมาประยุกต์ใช้เพื่อโฆษณาขายของ 1. โฆษณาประกันภัย ควรเป็นดนตรีเบาๆ จังหวะเนิบๆ ซึ้งๆ ประกอบกับเนื้อเรื่องในโฆษณา เพื่อให้ผู้ฟังหรือผู้ชมรู้สึกเศร้า คล้อยตามและเห็นคุณค่าของเวลา 2. โฆษณาสินค้า จังหวะควรมีความเร้าใจ น่าสนใจ ควรเป็นจังหวะที่เร็ว เพื่อให้ผู้ฟังหรือผู้ชมเกิดความสนใจในสินค้านั้นๆ
การนำดนตรีมาประยุกต์ใช้เพื่อสะท้อนวัฒนธรรมไทย ส่วนมากมักมาในรูปแบบของหนังสั้นและภาพยนตร์ ภาพยนตร์ตัวอย่างเช่น โหมโรง เปิงมาง คนโขน ซึ่งภาพยนตร์เหล่านี้เป็นการนำเครื่องดนตรีไทยต่างๆ ไปเป็นองค์ประกอบหลักของภาพยนตร์ ประกอบกับเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ สนุก และน่าติดตาม ทำให้ผู้ชมได้เห็นคุณค่าของเครื่องดนตรีไทย ประกอบกับในเนื้อเรื่องก็สอดแทรกวัฒนธรรมไทยอีกด้วย
เชิญรับชมการประยุกต์ใช้เครื่องดนตรีเพื่อการประชาสัมพันธ์ของกลุ่มเราได้เลยค่ะ
ใหม่ มาม่าต้มยำกุ้ง ต้มเพียงแค่ 3 นาที
รสชาติถึงเครื่องต้มยำตามแบบฉบับของอาหารไทย เส้นเหนียวนุ่มน่ารับประทาน
หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ต เทสโก้โลตัส และร้านสะดวกซื้อทั่วไป